ยางคำเนี่ย มาไว 300 ถุงละ 150 <laughs> อยากกิน จะได้รู้เรื่องกัน <laughs> โอเคค่ะ 300 โอเค ปิดไฟได้ <laughs> วันนี้น้องกาย บริการย่า เยี่ยง ปวดขา ปิดประตูให้ดีลูก ปวดขา หมอห้ามเดิน ห้ามใช้ ห้ามลงน้ำหนัก ห้ามใช้ขา ถึงเวลาจะได้พักผ่อน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นวันละโรคจริงๆนะคะ วันละโรค วันละโรค <laughs> วันก่อนเป็นเจ็บท้อง ท้องเสีย ทั้งอาทิตย์อะค่ะ หลานก็พาไปกินโน่นกินนี่ เห็นเขากินก็อยากกินกับเขา ขนาดเบาๆนะ ไม่กินน้ำจิ้มนะ แล้วก็เดินขาลากเลยค่ะ <laughs> ในงานก็เดินทั่วงาน <laughs> เจ็บขา วันนี้ก็ได้ยาแก้ปวด แล้วก็ยาคลายเส้น โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ